วันนี้เราต้มขาหมูนะคะ เราต้มขาหมูไว้แล้วค่ะ เดี๋ยวเอาน้ำซุปมาผสมกับน้ำนี้นะคะ
เราก็เอาน้ำซุปที่เราต้มกระดูกหมูไว้ เมื่อกี้นี้ ลงไปด้วยนะคะ
เนี่ยค่ะ เราไปกรองมาแล้วน้ำมันก็จะใสน่ากินนะคะ
มาแล้วค่ะ ต้มยำขาหมูค่ะ มากินข้าวด้วยกันค่ะ แซ่บๆเลยค่ะ กินข้าวด้วยกันนะคะ อร่อยอร่อยเลยค่ะ ขาหมูเปื่อยมากเลยค่ะ ต้มจนเปื่อย กินกับข่าอ่อนเนี่ย อร่อยมากเลย ลองมากินด้วยกันนะคะ รสชาติดีมาก น้ำซุปอร่อยมาก ต้มนานๆก็เปื่อย เปื่อยกำลังดีเลยค่ะ
อร่อยต้องเติมข้าวแล้วค่ะ
พริก ป่นอร่อย พริกป่นก็คั่วเองนะคะ ห้องนี้มืดมากอะ ปรับตรงไหนให้มันสว่าง ปรับสว่างก็มัว ปรับสว่างก็มัวค่ะ แบบมืดๆดีแหละเนาะ <laughs> มันจะได้ไม่มัว แสงมันเยอะทางโน้น ปรับแบบให้มันมืดๆมันได้เห็นตัวคนไง อร่อยอร่อยเลยค่ะ ขาหมู เปื่อยๆแซ่บๆเลย
เติมข้าวนะคะเนี่ยรอบสอง <laughs> อร่อยค่ะ ทำเองก็จะอร่อยอย่างนี้แหละค่ะ
น้ำอร่อยมาก กับขาอ่อนๆเนี่ย อ่อนๆเนี่ย ใกล้สงกรานต์แล้วอากาศร้อน อากาศร้อนมากค่ะตอนนี้